ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel ค่ะ คลิปนี้อัปเดตความเคลื่อนไหวลูกชายแห่งชาติไรอันกาจบัณฑิตนะคะ วันนี้น้องนะคะ คิวงานของน้องก็ซ้อมคอนเสิร์ตค่ะแลคตาซอยภูมิใจเสนอไรอัลซันฟอร์มนะคะ ก็วันนี้ซ้อมคอนเสิร์ตแล้วน้องก็ยังได้แชร์โพสต์นะคะ จาก Facebook ไรอันกาจบัณฑิตนะคะ นี่เนาะแม่แม่น้องแชร์โพสต์ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดมาค่ะ จาก Facebook ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ คอนเสิร์ตน้องรักทั้งที พี่ชายคนนี้จะพลาดได้ยังไง เตรียมพบกับพิธีกรสุดมันพันพลุแตก พี่ชายที่คุ้นเคยของสามหนุ่มดีกรี พิธีกรรายการโจ๊กตัดโจ๊ก เพชรตัดเพชร ไมค์ทองคำสามวัย และคุ้นเคยกับเวที คุณพระช่วย เตรียมมาฮามาสนุกกันได้ใน แลคตาซอยภูมิใจเสนอไรอัลซันฟอร์มคอนเสิร์ต จองบัตรกันได้แล้ว วันนี้เพิ่มรอบ สิบเก้านาฬิกา แล้วมาเจอกันวันเสาร์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงละคร เคแบงก์สยามพิฆเนศชั้น เจ็ด สยามสแควร์วัน แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดนะคะ ที่อยากไปชมคอนเสิร์ตนะคะ เขาเพิ่มรอบนะคะ รอบที่สองก็ สิบเก้านาฬิกานะคะ ยังสามารถจองบัตรได้อยู่นะคะ เข้าไปที่เพจของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะสามารถกดบัตรกดลิงก์นะคะ จองบัตรได้เนาะหรือว่าจะโทรไปที่ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็ได้นะคะ โทรไปสอบถามรายละเอียดนะคะ ที่เบอร์นี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ยุ้งข้าวเรคคอร์ดไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณน้องไรอันนะคะ ที่แชร์โพสต์มา ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องไรอันด้วยค่ะ